วันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทองเลื่อนบุญเพ็ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม มอบหมายให้นายคำปุนเสนศรีรอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยมีนางปัทมา พุทธแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม นางกัญจนามีสิริ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาวิทยากรในการอบรมการนำเทคโนโลยีปัญญา ประดิษฐ์มาใช้ในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม นางสาวธนิษฐาเทียนไสว ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้กล่าวรายงาน นายสุรศักดิ์สืบสุด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้บริหารโรงเรียนคณะศึกษานิเทศ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาในยุคปัจจุบันณห้องประชุมวิเชียรบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม หลักสูตรการอบรม หนึ่ง การออกแบบการนิเทศชั้นเรียนของผู้บริหาร สอง การออกแบบการจัดกิจกรรมในสถานศึกษา สาม การออกแบบการบริหารงาน สี่ ออกแบบผังกิจกรรมในโรงเรียน ห้า แต่งเพลงด้วย เอ ไอ สี่ ในการสร้างการ์ตูน
สะพานแห่งอนาคตอยู่ตรงนี้
ชมภาพบรรยากาศการอบรม
ทุกก้าวที่เดินเรามีศักดิ์ศรี เพชรบูรณ์แค่สามพร้อมใจอุ่นดีเปิดใจเรียนรู้ เอ ไอ ก้าวไกล
เอ ไอ นะคะ ก็ ได้เรียนรู้แล้วก็จะเป็นการขยายผลใช่ไหมคะคุณครูแล้วก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่า อ่าบางบางบางจุดก็ยัง
รวมพลังกันมาเพื่อเปลี่ยนแปลง ไม่มีคำว่าสายในทุกแรง ผู้บริหารศึกษานิเทศแข่งสร้างเส้นทางใหม่
มือที่สามารถช่วยให้เราหาความรู้จากการทำ เอ่อวิจัย
สู่วันแห่งฝัน
สั้นๆนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น
รวมพลังกันมาเพื่อเปลี่ยนแปลงไม่มีคำว่าสายในทุกแรง
ยินดีนะครับยินดีที่
ผู้บริหารศึกษานิเทศแข่งสร้างเส้นทางใหม่สู่วันแห่งฝัน
ได้มาร่วมงาน การจัด ประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ
เพื่อการศึกษาเราก้าวตาม
เกี่ยวกับ
โลกกว้าง มองไกลเป็นไม่ว่าง ด้วยหัวใจ มั่นคงที่ไม่เคยร้าง ยุคใหม่ยิ่งใหญ่เราต้องไปถึง ไม่หวั่นไหวในทุกเทคโนโลยีศรัทธาในใจล้นเต็มที่เพชรบูรณ์เขตสามยืนนี้พร้อมจะสร้างสังคมเพื่อความดี เพื่อการศึกษาเราก้าวตาม เปิดโลกกว้างมองไกลไปไม่ว่าง ด้วยหัวใจมันคงที่ไม่เคยร้าง ยุคใหม่ยิ่งใหญ่เราต้องไปถึง ทุกวันคือก้าวใหม่สำหรับเรา เดินด้วยความหวังและเรื่องราว เปิดตาทันโลกเข้านำแนวสื่อสารร่วมใจสร้างไทยที่งดงาม
ดิฉันเลยนะคะเขาก็โทรมา วันที่แปดเก้าห้า
สะพานแห่งอนาคตอยู่ตรงนี้ ทุกก้าวที่เดินเรามีศักดิ์ศรี
เป็นการ
เพชรบูรณ์เขตสามพร้อมใจอุ่นดี
ประชุมเชิงปฏิบัติการที่
เปิดใจเรียนรู้เอ้ก้าวไกล รวมพลังกันมาเพื่อเปลี่ยนแปลง
อะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ เอ ไอซึ่งเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเอไอ
ไม่มีคำว่าสายในทุกแรง
นะครับเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนของเรา
ผู้บริหารศึกษานิเทศแข็งแกร่ง
นะครับ ไม่ว่า
สร้างเส้นทางใหม่สู่วันแห่งฝัน เพื่อการศึกษา เราก้าวตาม เปิดโลกกว้างมองไกลไปไม่ว่าง ด้วยหัวใจมันคงที่ไม่เคยร้างยุคใหม่ยิ่งใหญ่ เราต้องไปถึง ไม่หวั่นไหวในทุกเทคโนโลยี ศรัทธาในใจล้นเต็มที่ เพชรบูรณ์เขตสามยืนนี่ พร้อมจะสร้างสังคมเพื่อความดี ไม่หวั่นหวั่นไหวในทุกเทคโนโลยี ศรัทธาในใจล้นเต็มที่ เพชรบูรณ์เขตสามยืนนี่ พร้อมจะสร้างสังคมเพื่อความดี เพื่อการศึกษาเราก้าวตาม เปิดโลกกว้างมองไกลไปไม่ว่าง ด้วยหัวใจมันคงที่ไม่เคยร้างยุคใหม่ยิ่งใหญ่ เราต้องไปถึง ทุกวันคือก้าวใหม่สำหรับเรา เดินด้วยความหวังและเรื่องราว เปิดตาทันโลกเข้านำแนวศึกษาร่วมใจสร้างไทยที่งดงาม